แป้งรัน X Wells ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นแป้งจะบอกได้ว่าสวยเปี๊ยะเสียระเบิด คือมันดีจนงง ดีจนไม่คิดว่านี่คือแป้งไทย แล้วก็มันตอบโจทย์มาก สกินแคร์ primer แล้วก็รองพื้นแล้วก็ finisher คือแป้งฝุ่นตัวนี้ก็คือมันจะข้ามขั้นตอนการลง primer การลงรองพื้นทุกอย่างหมด texture ตอนใช้เสร็จแล้วปุ๊บก็คือจบภายในหนึ่งเดียวได้เลย อย่างตัวพี่ป้อมใช้เนี่ยเราก็ใช้แป้งเรามาโดยตลอดนะครับ ใครที่ตามงานจะบอกว่าพี่ป้อมเนี่ยก็คือต้องจริงใจกับคนที่เราทำของมาขายให้กับเขา ถ้าสมมติว่าเราทำของมาขายให้เขาแล้วตัวเราไม่ได้ใช้เอง เราจะไปพูดได้ยังไงว่ามันดียังไง คือถ้าพูดได้ก็คือพี่ป้อมก็เป็นคนแบบสตรอเบอรี่มาก อันนี้แป้งนี่จะมีความแน่นเป็นพิเศษนะครับ แล้วแต่ มันจะบาง ปิดใต้ตาได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เลยนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าคุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะครับ ล่าสุดได้แต่งเป็นนายแบบ ใครเคยเห็นถ้วยเม็ดแมงลักไหมครับ ที่ใส่น้ำลงไปแล้ว รูขุมขนเป็นแบบนั้นเลยนะครับ เจอแป้งรันเข้าไปปุ๊บหายไปหมดเลย แล้วก็ควบคุมความมันแบบดีมาก ซึ่งน้องนายแบบบอกว่า ตั้งแต่แบบใช้ตัว product มาไม่เคยเจออะไรที่ตอบโจทย์ แล้วก็ควบคุมความมันได้เท่านี้มาก่อนครับ แล้วก็แป้งเนื้อนี้จะบอกว่า ตัวที่โชว์ผิวจริงกับตัวที่จะต้องปกปิดเนี่ยมัน blend เข้าหากันโดยแบบไร้รอยต่อเลยนะครับ จนมองไม่ออกว่าเอ้ยตรงไหนผิวจริงตรงไหนทาแป้ง เพราะว่า texture ของเขาคือเนียนเรียบมาก แข่งกับปูนซีเมนต์ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะอันนั้นหนาค่ะ อันนี้บางสวยเปี๊ยะเสียระเบิด